เครื่องบ่มพิเศษเมื่อบ่มเสร็จแล้วต้องเก็บถึง
อืม
สาม เดือน
อืม
อืม
บ่มจะมีรสหวานนะคะพี่อ้วน
เหรอ
อ่าแล้วออร์แกนิกเนี่ยมันหมายความว่าคือตั้งแต่ตั้งแต่พื้นดินนะ
ใช่บางคนไม่รู้
ถูกต้องเลย
ตั้งแต่การตั้งแต่พื้นดินดูแลตั้งแต่พื้นดิน
ค่ะ
เออ
จะต้องไม่มีสารเคมี
นี่เล
แล้วก็รู้ไหม
ย
เออ
ว่าการทำออร์แกนิกพวกนี้เขาจะใช้มุ้ง
ใช
แล้วก็ทำนั่
ใช้ตะข่าย
่
งร้าน
คลุม
ใช่ แม้กระทั่งตัวคนเองเข้าไปต้องใส่ชุดแบบขาวๆอย่างนี้
ใช้ตะข่าย ใช่
เออ
ห้ามห้ามเชื้อโรค
เลย
เหรอ
เข้าไปแล้วก็ออร์แกนิกเนี่ยก่อนออร์แกนิกที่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 เป็น special จริงๆนะรู้ไหมว่าเวลาเราจะเข้าสวนออร์แกนิกเนี่ยเขาจะต้องให้เธอไปนั่งฆ่าเชื้อโรคสิบนาทีก่อนนะ
ค่ะ ใช
เหรอ ใส่ชุด่ไอ้
เขาจะต้องเขาจะต้องมีให้เธอเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็นั่งฆ่าเชื้อโรคก่อนสิบนาที
เหรอคะ? อืม
แล้วก็เข้าไปในสวนออร์แกนิกซึ่งฉันไปจากที่ที่ต่างประเทศนะเมือง
ของเมืองนอกนะ
นี่นี่รู้จริงเลยค่ะอย่างนี้
นอก แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเวลาจะตัดผมส้มแขกเนี่ยทำไงคะเด็ดเลยใช่ไหม
อืม ฮะ
แต่
ไม่
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ต้องใช้
ยังไงคะ?
ใช้ตะกร้า
อุปกรณ์ถูกต้องอุปกรณ์เฉพาะ
ใช้ตะกร้าฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ใช้กรรไกรตัดทีละลูกนะคะ
ไม่ให้เอามือไปสัมผัสเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีเครื่องจักรแล้วเดี๋ยวนี้มี
ไม่มี
เหรอ
เครื่องจักรด้วยซ้ำไปกับการ
ตัดด้วย
เออ
ใช่ตัดผลออร์แกนิกคือพูดง่ายๆว่าเมื่อคุณจะรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทำมาจากออร์แกนิกคุณต้องเป็นคนแรกที่สัมผัสแกะมาปุ๊บคุณเนี่ยแหละค่ะเป็นคน
จ้ะ
อืม
สัมผัสและรับประทานเข้าไปเพราะว่าเหมือนเปรียบเทียบเหมือนผักบุ้งบ้านเราที่ที่เป็นออร์แกนิกอะค่ะ
อืม ค่
อืม
กับผักบุ้งธรรมดาเหมือนกัน
ะๆ ๆอืม
คือเมื่อเป็นออร์แกนิกปุ๊บราคาจะขึ้นสูงทันทีด้วยการปลูกการจัดส่งและการส่งถึงมือคุณ
เออ มันต้นทุนมันส ต้นทุนมันสูงหรือ
ใช
สูงสิ
ไงพี่อ้วน
่
ดูแลยิ่งกว่าเด็กทารกอ่อนๆอีกเพราะ
เหรอ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
เหรอ?
อาหารออร์แกนิกเนี่ยจึงเป็นอาหารที่แพงที่สุดในประเทศไทย
อืม
เออ
คือคือต้นผักกาดหอมออร์แกนิกเนี่ยพี่บอกเลยว่าบางหัวละเป็นร้อยๆ
ใช
ก็เพื่อนหนูทำ
ต้น
่
สี่ ต้น ร้อย เอง หนูไปทานร้านแถวเพื่อนที่ทำอะสี่ต้นน่ะ
สี่ห้าต้นร้อยหนึ่งออร์แกนิกเหรอ
แต่มันดีจริงๆนะคะมันดีกับสุขภาพจริงๆ
ออร์แกนิกเรื่องจริง ผักสุก อ่า
มันไม่มีมันไม่มีสารพิษเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
สี่ต้นร้อย
ไอตัวส้มแขกตัวเนี้ยที่ว่าเป็นส่วนผสมของไลโปทวินตัวเนี้ย
ค่ะ
คือกินแล้วเนี่ยขอให้คุณรู้เลยว่าเป็นส้มแขกที่มาตรฐานระบบออร์แกนิกและส้มแขกพี่บอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคนไม่มีความรู้กินเข้าไปเนี่ยอาจตายนะคะเพราะว่ามันจะเป็นกิน
อืม อ้าว
ยาระบาย
เข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นยายาถ่ายอย่างแรง
ใช่
อ๋
แต่มันดี
อันตราย
ถ้าถ้าเขาถ้าถ้าอย่างคุณผู้ชมเห็นนะคะหลายยี่ห้อใส่ที่ทำให้คุณมีอาการท้องเสียเนี่ยทำได้เหมือนกันสำหรับคนท้องผูก
อ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเหมาะสำหรับคนท้องผูก
อืม
อะฮะ
แต่อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานอย่างฝ้ายอย่างที่พี่อ้วนบอกว่าแก
เออ
ค่ะ
ทำงานอย่างนี้แกจะไหวเหรอแกจะต้อง
เออ
เออ
อยู่บนเครื่องบินแกจะเบลอไหม
เออ
บอกได้เลยว่าถ้าคุณรับประทานไลโปทวินนะคะหนึ่งไม่มีการเบลอสองไม่มีสภาวะของการโยโย่หลังจากหยุดรับประทานสามสามารถลดกระชับสัดส่วนได้
เออ อืม อืม อืม
ตามความมั่นใจตามวินัยในการรับประทานซึ่งหลายคนไม่มีวินัยเลยกับการรับประทานอาหารเสริมและอาหารปกติทานของมันของทอด
เจ้า เออ อืม
แล้วกินยังไงวิธีการกิน
ซะด้วย ทานก่อนอาหาร ยี่สิบ นาทีแค่นั้นเอง
อืม แล้ว
มื้อไหนคะ
มื้อเช้าหรือมื้อเย็นนะคะแต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวด้วย
อืม
ขอเป็น
เหรอคะ?
ค่ะพี่อ้วน
เออมื้อเช้ามื้อเช้าควรกินน่าจะเป็นมื้อเย็นนะ
อืม
พอมื้อเย็นพอพอพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยระบบเผาผลาญแล้วก็ลดความอยากอาหารได้ด้วย
อืม อืมเอาใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ กินหลังอาหารหรืออะไรนะเมื่อ
นี่ต้อง
ก่อน
กี้นี้
บอกก่อน
อาหาร
ก่อนอาหาร
คือจริงๆแล้วเวลาคุณซื้ออาหารเสริมสักหนึ่งชนิดนะคะเป็นว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าปกติเขาก็จะขายเลยขายเลยก็แล้วแต่ฝ้ายขออนุญาตนะคะเป็นมาลายโบทวินเมื่อคุณโทรไปที่
เออ จ้ะ ค่ะๆๆ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า
จ้ะ
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า เขาจะถามถึงน้ำหนักตัวส่วนสูงก่อนรับประทานทุกครั้ง
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรูปร่างกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันเขาต้องการเช
ต้องอ่าต้องต้องวัดเขาเรียกมวลกระดูกทั้งหมดเพื่อจะได้ดูรูปร่างที่สมส่วนของคุณจริงๆและจึงสามารถให้คำอธิบายคุณได้ว่าคุณจะทานหนึ่งหรือสองเม็ดต่อวันค่ะ
อ๋อ อือฮะ อ๋อดีนะพี่สวด
ใช่
อืม
ป่าไม่ได้นะ
แล้วใช่ค่ะแล้วพอ
ต้องมีปรับด้วยนะ
แต่
เออ
พวกนี้หมายความว่าพอคนลดเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอลดได้ที่แล้วอะไรสักอ่า
ค่ะ
มันจะอ่าอ่าอาจจะอาทิตย์แรกอาจจะสองเม็ดแต่ต่อไปอาจจะเหลือเม็ดเดียว
อ๋อ
จริงๆอย่างนี้เลยถูกต้องในพี่อ้นมีความรู้ดีมาก
อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าน้องฝ้ายเองอะแต่ก่อนนะคะตอนที่ฉีด L-Carnitine เนี่ยที่โง่ไปฉีดมาชืบเนี่ย
อืมอืมอืม
ออกกำลังกายก็ไม่ออกลดก็ไม่ลดเข็มละเป็นพันค่ะพี่อ้วนค่ะเข็ม
อืม
อืมเสี่ยงตายด้วย
ละเป็นพันเสี่ยงตายด้วยอย.ไม่รับรองนะคะแล้วก็เป็น
อืม อืมอืมอืม
หนูกินหนูดูเดือนแรกเนี่ยหนูลดไปไปถึงหกโลเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ถึงค่ะสี่กิโล
สี่กิโลแล้วก็ต่อไป
ใช่แล้วก็เดือนต่อมาอย่างที่พี่อ้วนบอกว่าฝ้ายก็หยุดแล้วเหลือเป็นหนึ่งเม็ดต่อวันแต่ก่อนสองเม็ดเพราะว่าในเรื่องของมวลกระดูกกับรูปร่างมันไม่เท่ากัน
อืม
ฮะ
โอนมาห้าสิบกิโล
เห
อ่า
สูงร้อยหกสิบมันก็ไม่น่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะ
รอ เหรอ
อ่า
ประมาณสี่สิบห้า
แต่ที่เห็นเห็นนะคะมีหมายเลขอย.ด้วยค่ะ
อืม
นี่เลยชัดเจน
อันนี้
อืม
ค่ะ
ตรวจสอบได้ที่อย.หมายเลขหนึ่งสามสิบสามนะคะขีดหนึ่งขีดศูนย์ห้าหกห้าสองขีดหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สามสามนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
คือคืออย.นะคะพี่บอกเลยว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เอาอย.มาโฆษณาแต่ว่าอย.เนี่ยหมายความว่าอ่าสินค้าไลโปทวินเป็นสินค้าปลอดภัยแล้วก็ขออนุญาตการผลิตจริงๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
การที่ว่าอย.จะอนุญาตให้ผลิตนะคะจะต้องเป็นสินค้าที่ปลอดภัยสำหรับคนกินด้วยแต่ที่แน่ๆนะคะวูบวาบไปหมดเลยที่นิ้วชี้เธอมันคือ
อืม
<laughs>
อะไรว่ามา
แหมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลแล้ววันนี้นะคะฝ้ายก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเจ้าของผลิตภัณฑ์ไลโปทวินนะคะคือ
เออ ฮะ
อ่า
พี่แคท
เออ
พี่แคทซึ่งทำธุรกิจกับจิวเวลรี่มีงานจิวเวลรี่มามอบให้คุณผู้ชมคือเป็นงานเพชรสวิตนะคะจะ
อ่า
อ๋อ
มอบให้คุณเรียกว่าเป็นดีไซน์ดอกพิกุลเจ็ดแฉกนะคะมีเพชรเจ็ดเม็ดตัวเนี้ยนะคะตัวเรือนเป็นเงินแท้ชุบด้วยทองคำแท้สิบไมครอน
อืม จ้า อืม
เออ
ตัวนี้นะคะมูลค่าถ้าขายตามท้องตลาดก็ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน บาท
ค่ะ
ฮะ
ให้คุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจจะเป็นเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกเป็นสมาชิกไลโปทวินด้วยการรับประทานไลโปทวินละกันค่ะปกติถ้าราคาส่งชาวต่างชาติอยู่ที่
อืม
สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง
อืม
แต่สำหรับมันปากเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ให้สองกล่องคุณผู้ชมรับไปเลยแค่ สองพันแปดร้อย บาทบวกกับแหวนเพชรสวิตหนึ่งวงตรงนี้นะคะให้กันส่งตรงถึงบ้านแล้วก็สามารถกำหนดวันรับของได้ด้วย
เหรอฮะ อ๋อ แหวนเพชรนี่ให้กุยเลยเห
ให้
แหวน
รอฮะ
ฟรี
เพชรให้ฟรีค่ะ
เหรอคะ
หมายความว่าซื้อ
เพชรสวิตให้ฟรี
ซื้อสองกล่องอ่าสอง
เหลือสองพันแปด
อืม
เหลือสองพันแปดร้อยบาทจากราคาเท่าไหร่นะ
เหรอคะ
ห้าพัน บาทค่ะ
จากราคาห้าพันเหลือสองพันแปดแล้วก็
ใช
อื่ม
แถมเพชรสวิตแหวนเพชรสวิตหนึ่งวง
หมดแล้วหมดเลย
แต่เฮ้ยแต่เชื่อ
อืม
ด้วยนะคะ
ไหมว่ามองแล้วเนี่ยมองไม่ออกว่าเป็นเพชรเพชรส
ค่ะ
เพชรแท้
วิตนะ
อ่า
เออ
ก็พี่อ้วนบอกเองว่าฉันทำร้านร้านเพชรมาไหนดูสิเออเหมือนเนอะ
อืม
เหมือน
อ่าอย่างนี้เลย
ยอมว่าเหมือน
ไหนดูสิพี่
เหมือนนะ
ยอมว่าเหมือนคือคือพอใส่ไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยดูน้ำมันลึกมากเหลี่ยมสวยด้วย
เหรอ สวยไหมพี่
แต่ว่าคุณผู้ชมคะขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกันนะคะ
อืม ขอเลยนะคะ
ถ้าวันนี้อาหารเสริมไลโปทวีนเนี่ยนะคะ เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าคุณผู้ชมลองเปิดใจเราขอมีการการันตีผลให้ด้วย
อืม
อะยังไงคะ
การันตีผลว่าถ้าวันนี้คุณรับประทานไลโปทวีนเกิดอาการแพ้
อืม
เกิดอาการปวดหัวตัวร้อนคลื่นไส้อาเจียนเนื่องจากไลโปทวีนนะคะ เรายินดีคืนเงินให้ทุกกรณีแล้วก็บวกกับค่ารักษาด้วย
เออ
เพราะนี่คือความใส่ใจใช่
ฟ้องร้องได้
คือความใส่ใจข้อหนึ่งที่อยากจะให้เป็นตัวแทนของอาหารเสริมที่ดี
เออ
หลายๆ คนน่ะเคยผิดหวังกับอาหารเสริมที่แบบบางคนผลิตมาไม่ได้คุณภาพตามท้องตลาดอ่าแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยแต่นี่คือการการันตีข้อหนึ่งที่ฝากไว้
แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่รับรอง อืม
และตอนนี้อยากจะฝากว่าให้จำนวนจำกัดนะคะสำหรับ สอง กล่อง สองพันแปดร้อย ไม่ใช่ว่าทุกสายจะได้นะคะ
จ้ะ
ลองโทรไปแค่ค่ะ
อ๋อ
ที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าเก้า ค่ะ
อ่าให้แค่ห้าสิบคน
ค่ะ
ห้าสิบ ท่านเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้หุ่นดีนะ
ใช่
<laughs> ดีขึ้นค่ะพี่อ้วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออยายไฟหุ่นดี
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ไม่ได้สภาพนี้ค่ะ แต่ก่อนก็แก้มห้อย
เออ
ไปไหนก็หน้าแบบทำผมเปิดไม่ได้เลยพี่
เออ
อ่าแล้วเป็นยังไง
อ้วน
เออ
บ้างหลังจากที่หุ่นดีแล้วเรามีความรู้สสภาพจิตใจเป็นไง
ก็หนึ่งนะคะ ใส่เครื่องแบบก็ดูสวย ไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นยูนิฟอร์ม หรือว่าจะทำงานด้านหน้ากล้องตรงนี้
เออ
อืม
ข้อสองแต่ก่อนไม่เคยใส่กางเกงเลยคุณผู้ชมค่ะ
มั่นใจ เออ
ไม่เคยใส่กางเกงยีน
แก้ผ้าเหรอคะ
ไม่เคยใส่กางเกงยีนอ่ะกลัวเพราะว่าพุงมันปิ้นไง
กางเกงในยีนรัดรูป เออ
ก็กล้าใส่มากขึ้น แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ
เออ
ก็ขอบคุณมากที่ทำให้สาวๆ ใน airline ของฝ้ายอ่ะ
เออ
นะก็ทานตามกัน แล้วก็บอกต่อบอกต่อกันด้วยทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะ
เออ
แต่ก็กลัวข้อเดียวคุณผู้ชมค่ะ
เออ
กลัวของปลอม
สจ๊วตทานได้ไหมสจ๊วต
ทานได้ค่ะผู้ชายก็ทานได้โดยเฉพาะผู้ชายที่รักสุขภาพดีกว่าอยากจะดูแลรูปร่างให้กระชับให้
เหรอ เหรอ ใช่ไหมฮะ
firm ก็ลองดูค่ะ
เออกระเทยอย่างพี่หนึ่งก็กินได้
เออ
ได้เดี๋ยวอย่างนี้จะลองนะคะ
เหรอคะ
แป๊บเดียวนี่หุ่นดีขึ้นเลยค่ะ
จะดูดีใช่ไหมคะ น้องเจี๊ยบคะข่าวดีก็เยอะแล้วค่ะแต่ตอนนี้พี่มีข่าวร้าย
ค่ะ อะไรคะ
แหวนถอดไม่ได้ค่ะ
ว้าย
มัน <laughs> เป็นข่าวร้ายค่ะน้องเจี๊ยบคะ
เออพี่แคทคะสงสัยต้องให้พี่แล้วค่ะ
อ่าอยากได้ อยากได้ก็โทรไปซื้อถูกสอง
ท่าทางอ่ะ
นะ
กล่องสองกล่องสองพันแปดตกกล่องละพันสี่
เออ
ใช
มีกี่เม็ดนะหนู่แพง
มีทั้งหมดนะคะ สามสิบ เม็ดต่อหนึ่งกล่อง เท่ากับว่าคุณ
อืม
อ๋อ
ทานได้หนึ่งเดือนถ้าเป็น สอง เม็ดต่อวันถูกไหมคะ
เดือนละพันกว่าบาท
อืม
ใช่ เม็ดละตกว่าวันหนึ่งคุณทานได้ สี่สิบ กว่าบาท สี่สิบหก บาทแค่นั้นเองค่ะ
เออนะ
นะคะ
เออ
คะอ่ะติดตามได้นะคะไลโปทวินนะคะใหญ่ฝ้ายกินแล้วเขาผอมจริงๆนะคะ
ค่ะการันตีได้
ก็พี่อ้วนบอกว่าถ้าแกอ้วนนี่หน้าบานเลยนะ อืมกลัว
เพราะว่า
อืม
มากต่อไปนี้หนูก็ไม่ทานอ้วนละ
เพราะเป็นคนขากรรไกรโตแล้วก็หน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามีแก้มเนี่ยจะกลายเป็นคนหัวโตทันทีแต่ปัจจุบันนี้สมส่วนนะครับเพราะว่าเห็นว่าลดความอ้วนไปหกกิโลแล้วก็
ใช่ สมส่วน ค่ะ
ยังไม่เห็นริ้วรอยแล้วก็ยังไม่เห็นแบบว่าความเหนื่อยความโทรมจากการลดน้ำหนักเลยื
อ ม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
อุ้ย
สามารถไหมลูก
ว้ายสามสิบแล้วค่ะ
ห้า ห้าสิบ อ๋อเหรออ๋อยังดู
ใช
เออ
สดใสอ่ยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ได้ไลโปทวีนเป็นตัวช่วยอะค่ะพี่
เหรอคะ
อ่า
อ้วน
เหรอคะ
นะคะอ่ะขอบคุณขอบคุณฝ้ายขอบคุณ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อ่ะอยากได้แหวนเพชรอยากหุ่นดี
ค่ะ
นี่เลย
ก็โทรไปไลโปสวิตอ่าไลโปทวินนะคะช่วงนี้เบรกครู่เดียวค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าความงามผิวพรรณนะคะก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงเต็มที่แล้วก็ทุกคนอยากได้ก็คือมดลูกที่แข็งแรงกระชับนะคะแล้วก็นมใหญ่ นะคะแล้วพี่บอกเลยว่าสองสิ่งเนี่ยถ้าถามว่าหลายๆคนก็ไปทำผิดวิธีมานะบางคนไปทำศัลยกรรมบางคนไปทำรีพงรีแพรอะไรก็ไม่รู้มันก็ทำให้แบบหลายๆอย่างแบบเสียไป แต่วันนี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะได้ทดลองโปรแกรมนี้แล้วพอใช้ไปเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหเชื่อไหมว่าตุ้ม อีเป้ยก็อีเป้ยเถอะนะคะอ่ะขอต้อนรับเธอเลยดีกว่านะคะน้องจ๋านะคะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เน่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น
ค่ะ
มาเคาะประตูบ้านพี่อ้วนวันนี้
ไงมั่ง ทำไม
บ้านสวยทุกหลังเลยอะค่ะไปที่ไหนก็สวยทุกหลังเลยอะ
เออ โหบ้านสวยทุกหลังเลยใช่ไหม
แล้วก็แอบชมผิวสวยอะค่ะ
ฮะ
จะมาถามพี่อ้วนดีกว่าว่ามีเคล็ดลับอะไรได้ไหมอะ
เออ
ผิวสวยจะจะพูดให้ฟังนะเอาสำหรับผู้หญิงก่อนนะ
ผิวสวยสวยอะค่ะ อืม
รู้จักคำว่าเอสโตรเจนไหม
เอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนสำหรับเพศหญิงใช่ไหมคะ
อ่าฮอร์โมนสำหรับเพศหญิงถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันมีจากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีมาจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็ต้องมดลูกเราอ๋ออ๋อค่ะค่ะขออภัยค่ะ
ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง
ใช่ใช่ค่ะธรรมชาติ
เป็นยังไงที่มีความรู้มา
ก็คือจริงๆแล้วแต่ทราบมาว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะสวยได้ก็คือด้วยเอสโตรเจนช่วยค่ะแล้วก็ทีนี้เราอย่างจ๋าเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาของวัยทองเร็วไปนิดนึงอะค่ะพี่อ้วนตอนนี้สามสิบเก้า
อืม อืม แต่มีไวทองแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
วัยทองแล้วพี่ร้อนๆหนาวๆที่นอนออกแล้วเหงื่อออกนี่เรื่องจริงแต่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีจริงๆนะคะพี่เหน่ง
เออเออ ใช่ใช่ใช่
นอนอยู่เนี่ยเหงื่อเป็นน้ำเลยที่ที่นอน
นั่นนั่นมาแสดงว่าทุกคนกำลังเข้าใจผิดว่าวัยทองจะต้องมาห้าสิบพี่บอกเลยวัยทองมันจะมาตอนเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนหญิงในร่างกายมันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อืม
ฮอร์โมนหญิงผู้หญิงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตอนก่อนมีประจำเดือน
ค่ะ
มีสิวขึ้นบ้าง
ปวดหัวเหมือนไมเกรนด้วยค่ะพี่อ้วน
นมใหญ่นมคัดอาการร้อนวูบวาบด่าผัว
อืม
จริงๆค่ะพี่นี่จริง
จริงจริงจริง
นี่เขาเรียกว่าวัยทอง
จริงๆค่ะจริงๆ เรื่องเรื่องจริงค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุตินะคะว่าเราไม่อยากจะมีอาการต่างๆเหล่านี้เราต้องกินถั่วเหลืองหรือว่ากินเอสโตรเจนเยอะๆ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สังกะสี
สังกะสีค่ะพี่ช่วยสังกะสีที่อยู่ตาม
ช่วยอะไรคะ
สังกะสีแผ่นๆ
บ้านเรา
เออแผ่นแผ่นแปะเนี่ย
ไหมฮะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ไหมอะคะอันเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสังกะสีที่ว่าเป็นเป็นเป็นแร่ธาตุ
พี่ว่าแบบมาทางไหนกลับบ้านไปกลับบ้านไป
เป็นแร่ธาตุ
อ่าอ่าโอเคเป็นแร่ธาตุ
อะค่ะค่ะ
อ่ะมันช่วยเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องผม
ก็เล็บแข็งแรง
อ่าแน่นอน
อ่า
ผมสวย
ผม
อ่า
ค่ะ
กระดูกแล้วก็
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่อ้วนอยู่ครบเลยอะจ๋าเนี่ยยังแอบมองว่าเล็บตัวเองยังหักนะคะเนี่ย
เออ
โอ้ไม่ค่อยหักแต่เธอก็
เออ
หักของจ๋าหักค่ะหักค่ะจริงๆพี่
สวย
ฮ่าฮ่า
เหน่งดูได้เลยเป็นชั้น
อืม
ค่ะ
เลยค่ะ
เธอก็
อันนี้
ค่ะปกติไว้
สวย
จะบอกเลย
ฮ่า
อ่ะสังกะสีนะคะพี่บอกเลยว่ามันจะช่วยเรื่องผมทำให้คนที่ว่า
ค่ะ
เออ
มีสังกะสีเนี่ยเส้นผมใหญ่ดกด
ฮ่า
ค่ะค่ะ
ำ นะคะแล้วก็แล้วก็ขนคงขนคิ้วขนอะไรต่ออะไร
ขนคิ้ว
โอ้โห
ดี
ตายแล้ว
อืม
กระดูกแข็งแรงด้วยนะ
ค่ะ
ฮ่า
สู้เท่าไหร่นะคะห้าสิบ ทำมืออย่างนี้เลยค่ะอะไรนะคะยังทุกอย่างยังอยู่ครบอะค่ะเส้นผมดูจะเยอะกว่าจ๋าอีกอะค่ะพี่เหน่ง
ค่ะแกแกเป็นคนดูแลสุขภาพ
เออ
นั่นนะสิ
น้องจ๋า
จ๋าก็แบบละเลยไปช่วงนึงที่จ๋ามีลูกอะค่ะพี่ก็เลยละเลยไปทันไหมคะ
ยังทัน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  ยังทันทัน
ทาน
ทันนะ
ทัน
หนูรู้ไหมว่าเวลาเวลาเรามีท้องมีลูกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกเนี่ยเขาจะเอาแคลเซียมไปด้วยนะ
ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยตอนแรกไม่ทราบค่ะพี่
อืม
อืม
ตอนหลังเริ่มมีปัญหาปวดหลังปวดหลังแล้วค่ะพี่
อืม อืม
ปวดตอนนี้ก็ยังปวดอยู่แล้วก็พอใกล้ๆจะเป็นประจำเดือนเดี๋ยวจะมีการปวดหัวไมเกรนอย่างแรงค่ะพี่ต้องบอ
เหรอคะ อืม
อื
กว่าอย่างแรงคือแบบ
ม
ขับรถไม่ได้แล้วจะมีเหมือนคลื่นไส้เหมือนอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ถือว่าเป็นเยอะค่ะ แล้วก็มีเหวี่ยงวีนสามีบ้าง
นะคะ
เหรอฮะ
ค่ะบางทีในที่ไม่เหมาะสมสามีรับราชการเป็นผู้ฝูงอยู่
อ๋อวะ อืม อืม
เราก็บางทีเราก็เหมือนกับไปฉีกหน้าเขาเลยค่ะ
ฝูงอะไรคะ ฝูงอะไรคะ
สี่หกหนึ่งค่ะพี่ฝูงบินสี่หกหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงอะไรเป็นฝูงนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะพี่อันนี้ต้องช่วยพี่
อ๋อ
<laughs> วานพี่อ้วนสืบข่าวแล้ว
ไม่แล้วอย่างวัยน้องจ๋าเนี่ยยุคนี้อยู่ไฟหรือเปล่าฮะอยู่ไฟไหมฮะ
ค่ะนี่น่ารักไหมคะ อยู่ค่ะพี่พอดีแต่ข้อที่ใช่มีโชว์แล้วก็น้อง
อ๋อมีสามีโชว์ด้วย
อ้าวโชว์ให้รู้
ชาย โชว์นิด
อ๋อ
เลยว่าเขามีผัว
นึง มีเจ้าของแล้ว <laughs>
มีโชว์ใกล้ๆไหมดูใกล้ๆได้ไหม
อย่า
ไหน
โอ้ว่า
ไปยุ่งกับผัวเขาเลยไม่ต้องยุ่ง
สามีเขาหล่อไหมจ๊ะ
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ตอนงานมันเด็กค่ะพี่จ๋าก็จะต้องไปทำงานที่สมาคมแม่บ้านซึ่งต้องตากแดดพี่อ้วนค่ะ
เออ อ๋อ
แม่บ้านทหารอะไรเนี่ยทหาร
ใช่ค่ะ
เออ
อากาศ
ใช่ค่ะทหารอากาศค่ะพี่ตากแดด
เออ เออ
เออ
แล้วสามีคนไหนเนี่ยใส่แว่น
อ๋อสามีแต่คนที่ปั่นจักรยานเมื่อกี้ค่ะตรวจค่ะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะค่ะ
ความเรียบร้อยอยู่
ก็
อ่ะ
อ่ะอ่ะพี่อ้วนต่อ
วกกลับมานะคะคือคือ
ค่ะ
เออ
เรื่องเอสโตรเจนเนี่ย
ค่ะ
พี่บอกเลยว่าเอสโตรเจนมันมีประโยชน์กับผู้หญิงมากมันจะช่วยปรับระดับฮอร์โมนแต่นี้คนที่กินเอสโตรเจนประจำเลยเนี่ยนมจะใหญ่
อืม ค่ะ
ค่ะอ๋อเหมือนที่สาวเพศสองไปทานแล้วให้หน้าอกขึ้น
อืม
นม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใหญ่
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าจะเป็นถ้าทานต่อเนื่องมันจะมีผลกับมะเร็งหน้าอกได้ด้วยจริงหรือเปล่าคะพี่
ใช่
เออไอ้พวกนั้นมันอาจจะเป็นมะเร็งได้
อ้วน จริงไหมคะจริงไหมคะจริงใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่าผู้ชายไปฉีดเอสโตรเจนเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งที่หน้าอกได้แต่ถ้าเกิดผู้หญิงนะถ้าจะกินน้ำเต้าหู้เป็นประจำมันจะช่วยให้นมใหญ่ได้
ค่ะ จะดีกว่าใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันจะเป็นเอสโตรเจนแต่ถ้าน้ำเต้าหู้คุณจะต้องกินเพียวๆนะจะต้องไม่มีเครื่องไม่มีน้ำตาลนะและจะต้องเป็นน้ำเต้าหู้ที่ไม่
อ๋อ
กลายเป็นอ้วนไป
ใส่นมผง
กลายเป็นอ้วนไปอีกอะไรอย่างนี้
เออ เออ
ก็ก็บางคนมันกินไม่เป็นอะแต่น้ำเต้าหู้จริงๆแล้วดีกินแล้วแบบว่านมใหญ่ๆแล้วกินแล้วไม่แก่เออ
เออ ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าเป็นถั่วเหลืองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อ่าและที่หนู
อืม
ก็
หน้าตึงอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น
คือแบบไปหาไปพบคุณหมอก่อนเนื่องจากปวดไมเกรนแล้วก็มีแบบหลงแบบเออไปต่อว่าสามีกลางงานที่
ค่ะ อืม อืม
อืม
หนึ่งเหมือนไปฉีกหน้าสามีเลยค่ะอันนี้เรียนตรง
เหรอคะ
โมโห
อายมาก
อ๋อ